สวัสดีครับผมมาพบกับช่องทนายต้อ Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับที่จะเอามาทานให้ชมกันก็คือเป็นเมนูแกงเผ็ดนะครับ เป็นแกงเผ็ดหมูสับปะรดนะครับทำเมื่อช่วงเที่ยงนะครับพริกแกงที่เรามาทำวันนี้เป็นพริกแกงใต้นะครับ ซื้อมาเป็นพริกแกงใต้นะครับ ซื้อมาที่ตลาด ชิมไปแล้วเมื่อช่วงเที่ยงนะครับ เผ็ดมาก เนี่ยตักมาก็ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหม เพราะว่ามันเผ็ดนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ทำคลิป แต่ว่า พอคิดไปคิดมาวันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปเลย <laughs> ก็เลยถ่ายตอนช่วงทานให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตใช้ตะเกียบนะครับผม เป็นแกงกะทินะครับ เป็นน้ำยาแกงกะทินะครับ สังเกตตัวของแกงนะมันจะเป็นสีเหลืองเผ็ด <laughs> ต้องกินน้ำก่อน มันจะเป็นสีเหลืองเนาะตัวแกงเพราะว่าพริกแกงใต้เนี่ยเขาจะตำขมิ้นเข้าไปด้วย พอเราเอาพริกแกงมาผัดผัดผัดเนี่ย ตัวสีของขมิ้นเนี่ยมันจะออกมานะครับเนี่ยเหลืองนะเนี่ยเหลือง แมงหวี่เยอะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะ ไม่ได้มีอะไรยาก เพราะว่าพริกแกงเราไม่ได้ตำเองนะครับ พริกแกงเราไปซื้อที่ตลาดมาเลย เอาพริกแกงมานะครับ เอามาผัดกับน้ำมัน พอพริกแกงเริ่มผสมกับน้ำมันเข้าที่นะครับ ก็เอาเนื้อสัตว์นะครับ ผัดเข้าไป ผัดให้เรียบร้อย พอเนื้อสัตว์ใกล้จะสุกเนี่ย เติมกะทิเข้าไปนะครับ <coughs> แนะนำว่าตอนช่วงนี้นะครับ อย่าเพิ่งปรุงอะไรนะ อย่าเพิ่งปรุงอะไร เพราะว่าพริกแกงแต่ละที่เนี่ย สูตรของแม่ค้า สูตรของคนทำเนี่ย มันไม่เหมือนกัน บางที่เนี่ย ขณะที่ตำพริกแกงหรือโขลกพริกแกงเนี่ยนะ หรือภาคใต้หรือทิ่มพริกแกงอยู่เนี่ย บางที่ใส่เกลือเยอะ บางที่ใส่เกลือน้อยนะครับ มันจะทำให้ความเค็มเนี่ย ของพริกแกงแต่ละเจ้าอ่ะ ไม่เท่ากัน แต่พริกแกงที่เจ้าที่ซื้อมาเนี่ยนะครับ ไม่เค็มมาก ก็พอใส่กะทิ พอใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว พอชิมเนี่ย ก็เติมน้ำปลานะครับ น้ำปลา น้ำตาล ชูรส สับปะรดนะครับ เคี่ยวไปสักพักหนึ่ง ชิมอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าชอบน้ำขลุกขลิก ก็ใช้กะทิกล่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าชอบเป็นน้ำหน่อย เอามากินกับขนมจีนได้อย่างเงี้ย ก็ใช้กะทิสองกล่องครับ หมู ที่เอามาทำอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ได้ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้มีรสสัมผัสอร่อยก็ เป็นหมูพวกติดเอ็นติดมันพังผืดอะไรเงี้ยมันจะได้เคี้ยวนะครับ ผมตอนที่เราเคี้ยวนะครับ กรึบกรึบ เสียลูกสาวเล่น โอ้แมงหวี่เยอะแมงหวี่แมงวัน เพียบ นะขนมจีนนะ พอดี เมนูนี้เผ็ดนะไม่อยาก ใช้มือเปล่า ตัวนิสัยเนาะ พอมือเราไปจับพริกเผ็ดๆมาจับหูจับตาก็แสบ ช่วงเที่ยงกินไป จานหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้กินผักก็เลยรู้สึกเผ็ดมาก แต่วันนี้ ก็เผ็ดแต่ว่า ยังพอทนได้เพราะว่ามันมีผักนะฮะ เผ็ดครับ ก็ คำสุดท้ายแล้วนะครับ พอดี ไปเดินบิ๊กซีมาได้เบียร์ปลอมมานะครับ เบียร์ปลอมเพราะว่ามันไม่ใช่เบียร์ มันเป็นเครื่องดื่มมอลต์สกัดแต่งกลิ่นให้เหมือนเบียร์นะครับ เพราะว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์เนาะ ตัวของทนายต้อก็เลิกดื่มแอลกอฮอล์มาประมาณ 6 ปีละ ฟังนะฮะ ก็ชื่นใจครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องทนายต้อ Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้มีคอนเทนต์ อื่นๆ นอกเหนือจากการทำอาหารการทานนะครับ เช่นคอนเทนต์ข้อกฎหมายหรือการท่องเที่ยวนะครับ ให้ดูต่อไปคอยดูมาตรการของรัฐบาลนะครับ ว่าจะมีการปลดล็อก การเดินทางได้ยังไงบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม